สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกัน พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการ PSK เกษตรพารวยนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาชมสวนสวนอะไรครับ
สวนอะโวคาโดครับ
สวนอะโวคาโดใช่ไหมครับ วันนี้ผมอยู่กับอ่า
ธนาเมธครับ
คุณธนเมธนะครับ
เจ้าของสวนอะโวคาโด แห่งอำเภอโป่งน้ำร้อนครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมยงยุทธครับ
อ่า
ทำเกี่ยวกับกิ่งพันธุ์ครับ ผมจะดูแลเรื่องกิ่งพันธุ์ที่คุณภาพของ PSK เราเนี่ยแหละครับ
อืม
ใช้ใช้สูตรตัวนี้
ครับ
ในส่วนนี้
วันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับ ผลลัพธ์ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set ของบริษัท PSK นะครับ เอามาใช้กับอะโวคาโด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงมากนะครับในในเอ่อฤดูกาลช่วงนี้นะครับ สายพันธุ์นี้สายพันธุ์อะไรเหรอครับ คุณธนเมธครับ
สายพันธุ์นี้จริงๆเราเอ่อตั้งชื่อให้เป็นพันธุ์พลอยจันทร์ก็เป็นเกียรติของจันทร์นะเนาะเพราะว่าต้นพันธุ์นี้เราได้จากพ่อแม่ที่อยู่ในพื้นที่มา
อืม
30 ปีแล้วนะแล้วเราก็เอาเม็ดของมันเนี่ยปลูกมาเรื่อยๆ
ครับ
ดูสังเกตการมาเนี่ยเป็นเวลา 20 กว่าปี ก็เห็นแล้วว่าโอเคนะมันสามารถติดลูกได้ดี ให้น้ำหนักดี ผิวพรรณดีเนื้ออร่อยน้ำหนักเนื้อเยอะ
ครับ
ก็เลยขยายมาครับ
ก็เลยเป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ ที่ได้เป็นสายพันธุ์ประจำจังหวัดเราเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
อืมก็ให้รสแตกต่างยังไงบ้างครับ สายพันธุ์พลอยจันทร์นะครับ กับสายพันธุ์ทั่วไป
ก็พันธุ์ทั่วไปรสชาติบางทีมันยังออกมีความเป็นน้ำน้ำเยอะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะฟูแห้งนะแล้วมีความมันเอ่ออัตราการแลกเนื้อก็ค่อนข้างสูง 70กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ปวดเลยในกล้ามขึ้นเนี่ยดีนะเนี่ยผมยกไอ้นั่นบ่อยๆ
นะฮะเพราะฉะนั้น เราดูแล้วว่าเอ่อ
ยกยกไอ้เพราะ
การ
มันก็เลยเป็น
เอ่อเลี้ยงลูกก็ง่าย แล้วก็คุณภาพของของต้นของผลผลิตที่ออกไปในตลาดเนี่ย ทุกคนตอบกลับมาว่าดี
ช่วยในเรื่องสุขภาพเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ ก็เลยเล็งเห็นถึงเอ่อความปลอดภัยความเป็นธรรมชาติความเป็นออร์แกนิกใช่ไหมครับก็เลยนำผลิตภัณฑ์ My p o w e r มาใช้ฉีดพ่นให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เอามาใช้ฉีดพ่นอะโวคาโด
ก็จากที่เราใช้มาเอ่อสามครั้งแรกนะเราก็จะเริ่มสังเกตเห็นได้ว่า เอ๊ะทำไมใบมันเริ่มโตขึ้น มีความมันนะฮะแล้วก็เขียวเข้ม
ครับ
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ครับ
คือต้นมะต้นอะโวคาโดมีความสมบูรณ์ขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวเนาะแล้วพอถึงฤดูกาลก็ติดดอกเยอะติดออกผลผลิตเยอะอย่างที่เห็นนี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ยุทธครับ
อ่าพี่ยุทธอ่าพี่ยุทธก็
ผมดูแลเรื่องกิ่งพันธุ์
ดูแลเรื่องกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของ PK เนี่ยไปใช้กับกิ่งพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ เป็นส่วนผสม
ส่วนผสม
อันนี้เจ้าของแก่แล้ว
ส่วนผสมของการเขาเรียกผสมของของดิน
อืมใช้
เอาเอาเขาไปคลุกกับดินอะไรพวกนี้แล้วก็ฉีดพ่นไม่ให้เกิดพวกเชื้อราพวกอะไรพวกนี้พวกก็มีส่วนด้วย
เม็ด น้ำมันมันจะ โตขึ้น
อ๋อก็ใช้ฉีดพ่นด้วยนะครับ
เพราะผม
ในต้นกล้านะครับเอ่อ My Power Green ไปเคล้ากับดินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เอาเอาไปคลุกตรงนั้นด้วย
ครับ
เพราะมันจะช่วยได้ทำให้ให้ให้ต้นขึ้นเร็วแล้วสมบูรณ์
ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้เอาไปใช้
เมื่อก่อนก็เป็นปุ๋ยคอกทั่วไป
อืม
แต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเอ้ยเขาช่วยได้
ก็ช่วยได้เพราะมีความติดเร็วโตเร็ว
ใช่ครับ อ่าทำให้ต้นสมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์ไม่ไม่เป็นโรค
ครับอวบและการต่อยอดต่ออะไรมันจะง่าย
อืม
ตรงนั้น
ครับ ก็เอาไปใช้ตั้งแต่ต้นกล้าเลยทีเดียวนะครับพูดง่ายว่าท่านใดอยากทานผลไม้นะครับอะโวคาโดออร์แกนิกนะครับที่อ่าช่วยในเรื่องสุขภาพเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการนะครับ แล้วก็สุขภาพนะครับ โดยเฉพาะปลอดสารพิษด้วย เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set ซึ่งเป็นนวัตกรรมออร์แกนิกนะครับ เป็นอาหารพืชนะครับ ที่ดูแลมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ได้ผลผลิตที่มีความสมบูรณ์ชัดเจนนะครับเอ่ออยากให้คุณธนเมธนะครับ ฝากถึงพี่น้องชาวสวนที่อ่าปลูกอะโวคาโดด้วยกันสักนิดนะครับ ว่าใช้ออร์แกนิกตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดใครได้ปลูกไว้แล้วนะก็ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะจะได้ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ปลูก ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการเอาอะโวคาโดไปปลูกนะฮะแล้วก็ใช้เซตของ power set เนี่ยอ่าดูแลก็จะได้สุขภาพต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ
ครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ วันนี้นะต้องขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับ จากเจ้าของสวนอะโวคาโดจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับ คุณธนเมธนะครับ แล้วก็พี่ยุทธพี่
พงครับ
พงษ์นะครับ แล้วก็ทีมงานหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่วันนี้เข้ามาติดตามกันนะครับต้องขอบคุณท่านมากๆ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ